สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูแนนนะคะ และในวันนี้ครูแนนจะมาเล่านิทานอีสปให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า กากับเหยือกน้ำนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ ณ ป่าแห่งหนึ่งในฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนอบอ้าว ทำให้แม่น้ำลำธารแห้งขอด ไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว ในขณะเดียวกันก็มีกาตัวหนึ่งบินหาน้ำดื่มด้วยความหิวกระหาย แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนมันเริ่มเหนื่อยและหมดแรงลงเรื่อยๆ โอ้ยเหนื่อยจังเลย น้ำหายไปไหนหมด ข้ากระหายน้ำเหลือเกิน เจ้ากากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหอบ ทันใดนั่นเอง สายตาของเจ้ากาก็เหลือบไปเห็นเหยือกน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่ง ตั้งอยู่หน้าบ้านของชาวนา มันจึงรีบบินไปดูด้วยความดีใจ แล้วค่อยๆใช้ตาข้างหนึ่งส่องลงไปดูผ่านปากเหยือก แต่ทว่ามีน้ำเหลือเพียงก้นเหยือกเท่านั้น ทำให้เจ้ากาไม่สามารถเอาจะงอยปากของมันลงไปกินน้ำได้ เฮ้อ มีน้ำเหลือเพียงก้นเหยือกแบบนี้ แล้วข้าจะกินอย่างไรล่ะเนี่ย เจ้ากาถอนหายใจ พร้อมบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆ ในระหว่างที่เจ้ากากำลังคิดหาวิธีที่จะกินน้ำในเหยือกอยู่นั้น สายตาของมันก็หันไปเห็นก้อนหินเล็กๆ ที่อยู่ตามพื้น จึงทำให้เจ้ากาคิดแผนการดีๆขึ้นมา ข้าคิดออกแล้ว ลองคาบก้อนหินเล็กๆพวกนี้ ใส่ลงในเหยือกดีกว่า เผื่อระดับน้ำจะสูงขึ้นมา จนสามารถกินน้ำที่อยู่ในเหยือกได้ เจ้ากาคิดแผนการในใจ จากนั้นมันจึงเริ่มใช้ปากคาบก้อนหินเล็กๆ มาใส่ลงในเหยือกน้ำอย่างใจเย็น เจ้ากาใส่หินมากเท่าไหร่ น้ำในเหยือกก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดระดับน้ำก็สูงขึ้นมาถึงปากเหยือก ทำให้เจ้ากาสามารถใช้จะงอยดื่มน้ำได้อย่างง่ายดาย นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงแก้ปัญหาด้วยความพยายาม และปัญญาอันชาญฉลาด แล้วจะค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จนะคะ อย่างเช่นสุภาษิตไทยที่เขาเรียกกันว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ และในวันนี้เวลาของครูแนนก็หมดลงแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ